คุณผู้ชมคะวันที่ 20 กันยายนนั้นเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 8 ที่ทรงเป็นยุวกษัตริย์นะคะที่ทรงบำเพ็ญตนเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวไทยนั่นเองนะคะดังนั้นทุกวันที่ 20 กันยายนของทุกปีค่ะจึงได้รับการยกย่องให้เป็นวันเยาวชนแห่งชาตินะคะและทุกปีก็จะมีเด็กๆและเยาวชนดีเด่นได้รับรางวัลกันสำหรับปีนี้นะคะมีเด็ก1คนนะมีน้อง1คนที่เราจะมาพูดคุยกันมีความสามารถโดดเด่นเรื่องของกีฬา FPV Racing นะคะและที่สำคัญยังเป็นจิตอาสาด้วยนะคะน้องคนนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติค่ะด้านการพัฒนาสังคมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนไปพูดคุยกับน้องกันค่ะ คุณผู้ชมคะและในขณะนี้นะคะกรได้อยู่กับน้องกันค่ะซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะคะในด้านของการพัฒนาสังคมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนประจำปี 2565 นะคะต้องบอกว่าน้องนั้นมีความสามารถนะคะทางด้านของกีฬาทางอากาศมากเลยนะคะได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาทีมชาติวันนี้เราอยู่กับน้องกันภัยลานเหลือนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่เกริ่นไว้เยอะแล้วเกี่ยวกับเรื่องความสามารถของน้องกันนะคะว่าความสามารถของน้องกันเนี่ยถึงในระดับที่เป็นนักกีฬาทีมชาติ
ครับ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของกีฬาทางอากาศนะคะโดยเฉพาะอะไรนะที่บอกพี่
ใช่ครับ
FPV Racing
FPV Racing ครับ
นะคะถ้าพูดง่ายๆก็คือโดรนนั่นเองแต่
อ่าฮะ Drone Racing
เป็นการแข่งขันโดรนเกี่ยวกับความเร็ว
ใช่ครับ ที่เรียกว่า FPV เนี่ยมันย่อมาจาก First Personal View ก็คือเราจะบินโดยใส่แว่น Goggle
ค่ะ
แล้วเราเวลาบินเนี่ยเราไม่ได้มองที่ตัวโดรน
ค่ะ
เรามองเหมือนว่าเราอยู่ในตัวโดรนแล้วก็บิน เหมือนเราขับรถนะครับ
ค่ะ
มองไปข้างหน้าแล้วก็บินตามลายสนาม
อืม
ที่เขาวางให้
ลักษณะการแข่งก็คือ
เหมือนพูดง่ายๆเหมือนรถแข่งเลยครับแต่ว่าแค่ลอยอยู่บนอากาศ
ค่ะ อ๋อ
ใช่
ก็ผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆไปให้ได้นะคะจนในที่สุดประสบความสำเร็จได้รับการคัดเลือกเป็นนักกีฬาทีมชาติเทคนิคอะไรที่ทำให้เราประสบความสำเร็จและได้รับรางวัลมากมายขนาดนี้
ใช่ใช่ครับ เทคนิคส่วนตัวผมนะครับผมว่าก่อนอื่นที่เราจะทำอะไรให้ได้ดีเนี่ยอย่างแรก เราต้องมีความชอบก่อน
ครับ
พอความชอบ ใช่ไหมครับพอความชอบเสร็จปุ๊บทุกอย่างมันจะตามมาเอง เรื่องความอยากออกไปฝึกซ้อมระเบียบวินัย
ค่ะ
ความต่อเนื่อง
ค่ะ
เนี่ยครับมันจะมา แล้วผมก็ฝึกซ้อมตั้งแต่จับเริ่มกลับมาจับวิทยุเนี่ยแล้วก็เริ่มฝึกซ้อมได้ประมาณปีครึ่ง
อืม ค่ะ
ระหว่างปีครึ่งผมก็ออกไป แข่งขันต่างประเทศด้วย
อืม อืม
จนกระทั่งได้ถูกรับเป็นนักกีฬาทีมชาติครับ
ค่ะนอกจากเรื่องของกีฬานี้แล้วเนี่ยยังเป็นจิตอาสาด้วยเป็นจิตอาสาด้านไหนด้านนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าเกิดจิตอาสาในด้านFPV Racing นะครับ
ค่ะ
ผมก็ถูกรับเชิญไป บรรยาย
อ
เป็นวิทยากืรให้กับมหาลัยต่างๆให้ความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับกีฬาชนิดนี้เพราะว่ามันเป็นกีฬาชนิดใหม่
มค่ะ อืม อืม
ที่กำลังมาแล้วก็กำลังจะเข้าในโอลิมปิกเกม
ค่ะ
เร็วๆนี้ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าในประเทศไทยนะผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ FPV Racing เนี่ยไม่ได้เยอะ
ใช่ครับ
เราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะไปให้ความรู้กับเด็กๆและเยาวชนต่างๆดังนั้นแน่นอนเราน่าจะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับหลายๆคนนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ลองบอกน้องๆหรือคนที่เห็นเราเป็นแรงบันดาลใจเห็นเราเป็นตัวอย่างที่ดีสักนิดนึงนะคะว่าถ้าอยากจะเดินเส้นทางนี้เหมือนพี่กันบ้าง
ครับ
ต้องทำยังไงแล้วในส่วนหนึ่งก็อยากจะเป็นจิตอาสาด้วยต้องทำยังไงครับ
ครับ หนึ่งความชอบมาก่อน พอความชอบปุ๊บทุกอย่างมาเองอันนี้ผมมั่นใจ
ค่ะ
นะครับอย่างที่สองคืออย่าย่อท้อต่ออุปสรรคครับเพราะว่ากีฬา FPV Racing เนี่ยผมต้องบอกเลยว่า อุปสรรคค่อนข้างเยอะมาก
อืม
กว่าจะมาถึงจุดๆนี้ได้
เนี่ยนะคือสิ่งที่พี่กันอยากจะฝากถึงน้องๆทุกคน
ใช่ครับ
นะคะเพราะว่ากว่าที่จะได้อะไรมามันไม่ได้มาได้อย่าง
ง่ายๆใช่ครับ
ง่ายดายนะคะก็กว่าจะมาเป็นคนเก่งคนมีความสามารถหรือได้รับรางวัลอย่างทุกวันนี้เนี่ยนอกจากความชอบแล้วเขาก็ต้องผ่านอุปสรรคต่างๆมาให้ได้ความสามารถที่เขามีก็ผ่านการฝึกฝนทั้งนั้น
ครับ ใช่ครับ
จนได้รับรางวัลนะคะวันที่ 20 กันยายนวันเยาวชนแห่งชาตินะคะได้รับรางวัลได้รับการยกย่องเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะคะทางด้านของการพัฒนาสังคมส่งเสริมการมีส่วนร่วมเด็กและเยาวชนค่ะประจำปี 2565 วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องกันภัยลานเหลือที่มาพูดคุยกับเรามากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
วันที่ 20 กันยายน วันเยาวชนแห่งชาติ